สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อี เพลงประกอบคลิป <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ไม่มีอะไรมากเลย ส่วนมากก็ช่วงนี้ เราก็ยังไม่ได้ปลูกนู่นปลูกนี่เนาะ เราก็พาทัวร์พาชมของ เราไป เรื่อยๆก่อน อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะรื้อแล้วนะคะ ถั่วพลูม่วงเนี่ย เดี๋ยวเราจะปลูกอย่างอื่นแล้ว อะไรที่มันไม่ค่อยงดงามเราก็จะ เวนคืนที่ดิน <laughs> ขอเวนคืนที่ดินกระถางนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย โอ้ย จริงๆอ่ะพวกปุ๋ยหมักพวกน้ำหมักต่างๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะ ถ้าคนปลูกผักเนี่ย จำเป็นต้องใช้นะ อยากให้ใช้ เพราะว่าต้นไม้จะเขียวสดงดงามจริงๆเป็นอะไรที่ สวย เขียวสดดีจังเลย อันนี้แป้นดกพิเศษของเรา ที่ว่าจะตัด แล้วก็เก็บลูกออกเราก็ปล่อยเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ปล่อยเลยนะเนี่ย ปล่อยให้เขาติดลูกไปเลยเดี๋ยวเราบำรุงเขา ด้วยน้ำหมักต่างๆของเรานี่แหละ เอ้ย ใบหงิกใบหงิกนี่เห็นไหมใบหงิกเห็นไหม อันนี้คือ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมัก มาหมัก อันนี้ยี่หร่าที่ตัดกิ่งมาปักชำมีอาการใบหงิกเพราะมีเพลี้ยไง เนี่ย เจอเพลี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวจะจัดการเอาน้ำหมักข้าวสาร กับนมเปรี้ยวนี่แหละ ช่วยไล่เพลี้ยดี นี่ก็เหมือนกัน อันนี้มะเขือคางกบ มา เราเก็บเขาเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะ โอ้ยในหมองเนี้ยเยอะมากเลยเห็นไหม หมองเนี้ย มีทั้งมะเขือ กะเพราแดง ผักเป็ดญี่ปุ่น ยี่หร่าเนี่ยปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์ละ แต่เราจะไปโรยไว้ข้างนอกบ้านบ้าง เผื่อเพื่อนบ้าน นี่จะได้กินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มิราเคิล ต้นมิราเคิล หรือต้นมหัศจรรย์ ไม่รู้ว่าจะได้กินลูกอีกหรือเปล่า อยู่ในหม่องเนี้ยแน่นไปหมดแล้วเนี่ย ถูกล้อมไปหมดแล้ว มาดูนี่ข้าวโพดหวานเฮียเหลิมดีกว่าโตดีดี โตดีจริงๆนะเนี่ยข้าวโพดหวานเฮียเหลิมเนี่ย ปลูกรอบที่3นะ เขียวสดงดงามโตเร็วดีจริงๆเจอน้ำข้าวสารเสกเข้าไปเนี่ยข้าวสารเสกอะ น้ำหมักข้าวสารนี่แหละสุดยอดแล้ว เอาแค่น้ำหมักข้าวสารกับ นมเปรี้ยวอะผสมกันน่ะ หมักไว้3วันแต่ต้องหมักไว้3วันนะ เราว่ามันมีประสิทธิภาพดีมากเลย สงสัยจะชอบปะเนี่ย เนี่ย3วันครั้งหรือ7วันครั้งรดราดไปเลย เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ ปลูกแน่นขนาดนี้18ต้นเนี่ย18ต้นนะเนี่ยในกระถางเนี่ยทีนี้เราไม่เคยปลูกแน่นขนาดนี้นะ เราถอนออกไปเยอะมากทีนี้เราจะรอลุ้นว่าเราจะได้กินฝักเขาไหม เพราะเขาแน่นมาก กระถางพวกนี้อยู่บนพื้นปูน ไม่ได้ลงดินแต่เขาจะมีช่องว่างสำหรับ ให้ รากเริกทะลุ ลงพื้นไปหาเอาหาอาหาร อะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันว่าเราจะได้กินข้าวโพดหวานเฮียเหลิม ก็ที่เรียก แบบนี้เพราะว่าเฮียเหลิมให้มา เฮียเหลิมนี่ ของน้องหนวดเนี่ยอยู่ในเนี้ยมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมมองไม่เห็นมะเขือยาวมันของน้องหนวดแล้วใช่ไหม นี่น้องหนวด เดี๋ยวก่อนจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋อยู่ข้างในเห็นไหม จ้าเอ๋น้องหนวดกัน นี่ งามดีด้วยนะ ที่เราตัดแต่งใบไปมะเขือยาวมันน้องหนวดเนี่ยที่น้องหนวดให้มา มัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินเห็นไหม งามด้วยนะเขียวด้วยเลยดูดิ ที่เราตัดแต่งกิ่งไปอ่ะ แล้วเราก็เอาข้าวโพดหวานเฮียเหลิมนี่แหละมาโรยมาฝังเม็ดไว้เนี่ย อบอุ่นนะดูอบอุ่นนะน้องหนวด <laughs> โดนข้าวโพดหวานล้อมไหมเนี่ยอบอุ่นดีจริงๆเลย <laughs> รู้สึกอบอุ่น นี่ถ้าอากาศหนาวหน้าหนาวนะสบายนะเนี่ย <laughs> พูดไปเรื่อยเลอะเทอะ นี่ดูตัวเหลืองๆนะเธอไม่ค่อยสบายนะดูไม่ดีนะเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด ที่เราตัดแต่งกิ่ง พริกช่อไป แล้วก็เอามาโรยไว้ แต่ยังไม่ขึ้น ไม่รู้เราไปใส่อะไรบ้าง ไม่เป็นไร พริกโรยไว้หลังบ้านเยอะแยะมากมายแต่แป๊บเป็นลมโอ้โหนี่ติดดอกดีมากเลยถึงเวลาเขาก็จะ เนี่ยนี่แป้นดอกพิเศษนะเนี่ย เราตัดกิ่งไปปักชำไว้เยอะแยะมากมายแล้วนะรอลุ้นว่าเขาจะติดหรือเปล่า ปักชำแบบควบแน่นมั่งแล้วก็ทิ่ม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 ลงดินไปมั่ง ตัดกิ่งเนี่ยตัดกิ่งเข้ามาเนี่ยตัดกิ่งเพียวๆเนี่ย แล้วเอาใบออกนะแล้วเราก็เอาก้านไปทิ่มทิ่มไว้ ทีนี้เราก็จะ ขี้เกียจไงก็เลยลองทิ่มทิ่มดูเพราะเคยตัดกิ่งเข้าไปปักทิ่มทิ่มไว้แต่มันติดอ่ะ ติดด้วยนะ ติดรากเดินด้วยนะจะบอกให้ เนี่ย ตอนเนี้ยได้เวลาเขาออกลูก ติดลูกแล้ว เคเลย นี่จ้าเอ๋ อันนี้ได้ นี่มะเขือยาวมันน้องหนวดใครสนใจมัมบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมไปช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ในตู้เย็นนะ อันเนี้ย ดูสิดูสินี่เดี๋ยวติดดอกติดดอกติดดอกออกมาอีกแล้วเยอะแยะ มะเขือยาวมันน้องหนวด อร่อยดีนะ อันนี้มะเขือที่เราตัดกิ่งปักชำไว้ มะเขือเปราะม่วง เดี๋ยวมะเขือเปราะม่วง นี่เริ่มเป็นให้เป็นเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ แต่นี่เป็น กิ่งที่เราตัดปักชำนะ อันนี้เป็นกิ่งที่ตัดปักชำ ส่วนนี่ เป็นไงจ๊ะ งวดนี้รู้สึกติดอยู่ลูกเดียวคราวที่แล้วอย่างดกเลยนะ มะเขือเทศอันนี้เป็นกิ่ง ปักชำหรือโรยเมล็ดไม่รู้แต่พวกนี้โรยเมล็ดไว้เห็นปะ อุ้ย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 ได้สองลูก อร่อยนะมะเขือยาวมันน้องหนวดเนี่ย นี่ อันนี้ที่โรยเมล็ดไว้ ผักบุ้งนี่ก็โตดีดีนะ เก็บไปกินแล้วก็โตดีจริงๆเลยนะ เขียวดี ส่วนนี้ผักเป็ดที่วันนั้นเราทำ เด็ดมาปักๆจิ้มๆเห็นป่ะว่าผักเป็ดเนี่ยเขาติดง่ายมากเลยสารต้านอนุมูลอิสระก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะ เนี่ยอยากให้กินอยากให้ปลูก เนี่ยนู่นๆเห็นป่ะ อุ้ยตาย นั่นศัตรูพืช ศัตรูพืชทำอะไรอ่ะ อุ้ย กินมะม่วงป่ะน่ะ ศัตรูพืช <laughs> สฟิงค์ทำอะไรลูก หาอะไรกินอะฟิงค์ ส่องศัตรูพืชซะหน่อย อันนี้เราก็ตัดกิ่งที่เขาเป็นกิ่งกระโดงนะเอาไป ทิ่ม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 ไว้ เนี่ยพอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะติดดอกออกผลมา เห็นไหมมะนาวแป้นดกพิเศษ ส่วนนี้กระเจี๊ยบ พันดก เราตัดแต่งกิ่งเขาเรียบร้อยแล้ว เราตัดแต่งกิ่งเขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ให้เรากินนะจ๊ะ เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน อุ้ยใครอุ้ย กี้ตูด โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งได้ด้วยอุ้ยอุ้ย มาฆ่าวิ่งได้ เป็นห่วงมาก ทำอะไรลูกฮะ ทำอะไร ฮะทำอะไร ยกขาเยี่ยวได้แล้วไม่ล้มด้วยนะ <laughs> นี่ มาดูของอันนี้ ตัดไปแล้วก็แตกใหม่ในคะน้าเนี่ย ตัดไปกินแล้วก็แตกมาใหม่เนี่ย ไม่รู้จะรอดไหมนะแต่ดูอาการแล้วไม่แน่ใจนะ ที่ตัดกิ่งนี่ peanut butter ของน้องหนวดเช่นกัน คราวที่แล้วเขา ร่วงไปนะดอกอะ แต่นี่ เบิง เห็นไหม เบิงติเบิงติ แล้วก็นี่ เห็นไหม ทีนี้รอลุ้นอย่างเดียวเลย จะติดไม่ติดเพราะเพิ่งจะปลูกเป็นครั้งแรก เราก็ รอดูว่าเราจะได้กิน peanut butter ไหมเพราะไม่เคยกินเลยค่ะ เนยถั่วต้นเนยถั่วนะคะ อุ้ย แป้นดกพิเศษนี่ เริ่มทยอยติดกันแล้ว ภูมิใจมากเลยนะมะนาวทุกต้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยมองเนี่ยทุกต้นเนี่ย เราเป็นคนตอนกิ่งเองนะ ตอนจากต้นแม่เขาอะ ที่เราได้มาซื้อมาเราก็ตอน ตอนเอง ดูจากใน YouTube อะวิธีการตอนต่างๆเนี่ยวิธีการปักชำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube เนี่ยแหละสอนให้เรา ทำเป็นดูแลพืชผักสวนครัวต้นไม้ทุกชนิดของเรา วิธีการปลูกวิธีการปักชำต่างๆ ทำให้เรามีความรู้ที่จะดูแล พืชผักต้นไม้ของเรา ให้มีการเจริญเติบโตแข็งแรง ระยะหลังๆไม่ค่อยมีแมลงนะ สังเกต คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยได้นะ แล้วก็น้ำหมักซาวข้าวเนี่ยน้ำหมักข้าวสารเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นมากๆเลยนะ <laughs> หลายคนอาจจะแบบโอ๊ยทำไมกลิ่นเหม็นขนาดนั้นมันเป็นน้ำหมักซาวข้าวเหมือนกับแบบข้าว ซาวข้าวเน่านะ ทิ้งน้ำซาวข้าวไว้แล้วมันเน่า แล้วยิ่งมาผสมกับนมเปรี้ยวด้วยนะ ยิ่งเหม็นเลย เหม็นแต่ดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อ อ้วนอ้วน อ้วน <laughs> ว่าไงฮะ สดชื่นยามเช้า จะร้องเพลงอะไรดีเนาะร้องท้ายๆคลิปไม่ค่อยมีใครได้ยิน เดี๋ยวนึกก่อน สาวแคทให้มาหลายเพลงมาก เดี๋ยวเราก็นึกไปเรื่อยๆ เอาเพลงนี้ดีกว่า มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภาหมาเห่า ฟิงอย่าเพิ่งเห่าดิ เดี๋ยวให้แม่ร้องเพลงก่อน <laughs> เดี๋ยว แม่ร้องไปหนูก็เห่าไปแล้วกันนะ มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภา ลมโบกพลิ้วโชยมา ใจผวาลอยเลื่อน ระทมระทวยระทึกหรือไทยไรเพื่อน ใจนึกอยากเป็นเดือน มีดาวล้อมเกลื่อนรอบกาย มองดู ตัวเรา แสนจะว่างเปล่าเดียวดาย น่าอายคุยเขินป่านนี้เขานอน ชิดเนื้อนวลชวนเชิญ แต่เราส่วนเกิน เขาคงเมินไม่มองพอละ ไปละ งานบ้านรออีกเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แค่นี้นะ